สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า และที่ขาดไม่ได้ค่ะ อัปเดตจาก ECMWF แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้นนะคะ นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ และก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอด ฝนฟ้าอากาศวันนี้ค่ะ เช้านี้นะคะ คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก ปกคลุมภาคเหนือทำให้มีฝนตกต่อเนื่องค่ะ เป็นชุดๆได้ทั้งวัน ส่วนภาคอื่นลมหนาวจากจีนลงมาปกคลุมค่ะทำให้อากาศเย็นทั่วไปนะคะ อุณหภูมิลดลงได้อีกเล็กน้อยค่ะ ลักษณะทั่วไปในวันนี้คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก เคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือทำให้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่งค่ะ ส่วนมากอยู่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร และสุโขทัยค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ อุณหภูมิจะลดลงอีก 2-4 องศาเซลเซียสค่ะ และในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรง จากจีนปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ มีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสค่ะ และสำหรับภาคใต้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรง ยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามันทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น กับมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี พัทลุง สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส และที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง กระบี่ และตรังค่ะ และสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรง โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือค่ะ และก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ และในช่วงวันที่ 19 ถึงวันที่ 26 กุมภาพันธ์ เกือบทุกภาคฝนน้อยลงค่ะ เว้นแต่ภาคใต้ยังมีฝนฟ้าคะนองค่ะ เนื่องจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมค่ะ และตอนนี้เรามาอัปเดตจาก ECMWF กันค่ะ ลมหนาวจากจีนลงมาต่อเนื่องนะคะ ถึงวันที่ 19 กุมภาพันธ์ อุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส ในวันที่ 17-18 กุมภาพันธ์ คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะพัดผ่านภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนค่ะ ทำให้มีฝนตกอีกชุดนะคะ ก่อนจะหนาวเย็นลง จากนั้นในวันที่ 21 ถึง 26 กุมภาพันธ์ ลมหนาวระลอก 2 ค่ะ จะลงมาเสริมนะคะ อุณหภูมิจะลดลงอีก 6-8 องศาเซลเซียสค่ะ เน้นในวันที่ 24 ถึง 26 กุมภาพันธ์ เส้น1,020 ค่ะ เส้นหนาวจะลงมาเกือบถึงกรุงเทพเลยนะคะ ทำให้หนาวเย็นค่ะ ได้สัมผัสอากาศหนาวกันอีกครั้งนะคะ รอตั้งรับค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย